เบิ่งเนาะพี่น้องอยู่นี่ มีทางเขาได้พี่น้องอยู่นี่เนาะ ป้า นี่พี่น้อง เฮ้ย
Lo lo demo
เจ้าตัวเลย
lo demo cho
เจ้าก็ยังงา ว้าวทุ อืมกราบทักทายสบายดีเด้อสี่พ่อแม่พี่น้อง ปอมไปเบอร์สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้เราก็มาหาปลาเนาะพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งวิวอยู่นี่โอ้พี่น้องเบิ่งเลย อยู่นี่ก็ภูเขาสูงหลายสุดเนาะพี่น้องนี่ ป้าตัวอยู่นี่วิวบรรยากาศก็งามหลายพี่น้อง ตอนนี้เราก็เฮามาอยู่นี่ก็เขาเจ้า คนจีนอะนะมาเฮ็ดสวนกล้วยไว้เนาะพี่น้องนี่อยู่นี่ อยู่ในเบิ่งนี่ทางนี่อ้าวิวงามสุดพี่น้องบรรยากาศ ลาเวียติเป่าเว แต่เนี่ยช่วย ปกแกเขาเลย เขาสเปียงาจ่าจ้าตัวเลยว่าซะ ยาฮะ แกข้ามเวอะตัวเว มูลฮาเว ฮาดิมูลจ้าลามูนาเดียนะจูงนะจู มันติติมิแหละ เราก้าวงงแหละ จ้ามาจูงหาดุงละมาได้ มาเลย จ้าเลย ป้าเบิ่งเลยพี่น้อง อ่าอยู่นี่มีถังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้อง อ่ามีถัง ใหญ่สุดแล้วพี่น้อง หัวเราพี่น้องติปจ้าหากลุ่ม หากลุ่มเนาะฮะจ้า ฮาหากลุ่ม โอ้ หัวหากลุ่ม อ่ะพี่น้องติปา โอ้เขามาตัวอะไรเดี๋ยวเกกี้ โอ้อะเป็ดชิจ้าฮะ โอ้น้าอะเป็ดชิฮะ จ้าหากลุ่มนะพี่น้องที่ป่ะ เบิ่งเนาะพี่น้องมีทาง มีถังอยู่นี่เนาะพี่น้อง ว้าเมืองบรรยากาศอยู่ โอ้มีอยู่ในทางเขาเนาะพี่น้อง แต่เราบ่กล้าเข้าไปเลยพี่น้อง อ้าป้า ป้าตัวพี่น้อง เด้อมีทางเขาอยู่นี่เด้อพี่น้อง ป้าอยู่นี่ วิวงามสุดเลยพี่น้อง มีทาง อันน่ะอยู่เมืองลองเด้อพี่น้องอยู่นี่เนาะ เมืองลองคอยลวนน้ำท่า อ่ามาเบิ่งเลย อ่ามีทางเขาอยู่นี่แล้วเด้พี่น้องแล้วพี่จะปังเอาหูหากลุ่มโจ้เสียจุลิหังแต่แต่ว่าคอคอแต่เกี่ยวกับปีแล้วนี่ก็ดีแค่เนี่ยอ๋อห่างมาแล้วจ้าแล้วแม่ติบังนะอันถ้าเราจะดูอยู่ที่สุดติดที่ตีเนี่ยสิแล้วมันนะสอนดูลาฮะมาแล้วเอาเขาว่าข้าจะตัดดูปีเขานอดูยาใช่ไหมฮะมีทานอ่อนไปแต่นี่เราขึ้นไปได้เนาะพี่น้องอยู่พุ่นนี่เบอร์เนาะพี่น้องอยู่นี่มีทางเขาได้พี่น้องอยู่นี่เนาะป้ามีทางบ่ได้หาสิเขาไปเบอร์เนาะพี่น้องป้าทุเบอร์เลยเนี่ยเอาเขาบ่ได้เอาไฟฉายมาเนาะพี่น้องโอ้เบอร์เลยพี่น้องมีทางเขาอยู่นี่เนาะป้าทุตะเกียขอได้แล้วเขาเพื่อทาเฮ้ยไอ้ก้าจ้าลอยอ่ะเธอจีกี่พี่น้องทางทางเขาอยู่เพราะนั้นมีทางออกอยู่นี่เด้อพี่น้องโอ้ยป้าตัวมีทางเขาแล้วก็ทางออกอยู่นี่เนาะอยู่นี่อ่ามีกี่บ่แจ้งเนาะพี่น้องอยู่พุ่นนี่มันมืดหลายครับบ่ได้เอาไฟใส่มานี่พี่น้องป้าบ่รู้มีกี่เขาอยู่พุ่นเนาะพี่น้องอืมป้าทุมีบรรยากาศนะหลายเบิ่งเนาะพี่น้องอยู่นี่ก็มีทางเข้าอยู่นี่เนาะอ่ะเธออยู่
แช่ผักชี
นี่นี่ก็มีทางเข้าอีกเนาะพี่น้องอ่าทุ นี่พี่น้อง เฮ้ย อันท อันต่อ อันนี้ก็มีทาง เขาก็ทางออกได้พี่น้องพุ่น อ้าถู เพื่อมีเขาเจาะเรียนตัวแบนไว้ได้เนาะพี่น้อง สอนน้ำมันนอนแต่ตัวนั้นเนี่ย อ้าเบื่อพี่น้อง นี่ โอ้เราก็ทุ่งไว้รอ มาเป็นที่ฟ้าปุ่มเจ้ มาด่านได้ ฮัลโหล อ้าว ตอนนี้ก็หาก็ สิจับปลาแล้วเด้อพี่น้องนี่อักคอนเลย ว่าจะได้ภาษาเราเขาเจ้าว่าอักคอนไหมนะพี่น้อง
ไม่หนาเป็น
อักคอนสันนางหรือเปล่าครับอืม
มาตั้งหัวให้มาสัก
อืมแล้วแม่เปล่า ที่กาติจับตัวมาจุปกเกขาโดดเลย
ติดทางนี้เรา
เอาว่ะ เอาใครจะเสร็จเลย ไอ้รถดิไม่ซักแล้วล่ะ
รถเดี๋ยวนะพี่
เฮ้ย
รถเดี๋ยวนะพี่
ครับติ
โลโล
เจ้าตัวเลย
โลเดี๋ยวมาตัว
เลยพังงาสานเนี่ย
เจ้าก็ยังงาสา
อืม ที่เรากิน来怕那红酱的，我外去那就把他去了我，买买来个
จิบ อะไรเฮ้ยเขาจะ อาจจะงาคือสัจจอเจ้าเฮ้ยปะทะคาเลยปะทะคาดิ งาทุกคาละ อะลูกว่าสงาเป็นยาละจะไปปอปอมา
ก็โฉไทยละ
โอ้
แต่น่าจะมาเก็บเชือกไปถึงนั่นเนี่ยโอเค
มา
มันอยากเที่ยวมันไม่อยากไปมั้ง
วัดเดี๋ยวมาใส่ มาจุมาปกลิปกลิ
nó được có kìa
จุ
mà
ยี่เหลืองงามเอาหอยยี่ฟ้าหอย เอ้พี่น้องอยู่นี่ก็มีหอยเด้อพี่น้อง อยู่ที่นี่ก็มีหอยเนาะ แล้วก็มีปลาพันธุ์เด้อพี่น้อง นี่
Ừ, nó cho cho mà nó
ว้าเบิ่งไปดูพวกก็เห็นหลายเลยพี่น้อง
Ừ.
หมดเลยพี่น้อง
Nó phải ghé vào lớp thọ có khổ.
มีกับช่องนั้น เราก็ได้ทันนี้แล้ว เหมือนเด้อพี่น้อง ว้าวทุ นี่ นี่ก็ต้นหน่อยเนาะพี่น้อง ต้นหน่อยเราสิเฮ็ดกินอันนี้แหละพี่น้อง นี่ ลุงมาจากเลยเหรอ 这个，行了的，掉了。
진짜 갈
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ที่จะตุปีหลังยา เกิดตัวนะ
嗯，
นับว่าหมดไปยัง นับสุนัขมาสามอุตาฮะ
嗯，怎么办？嗯，老卡的这个还咋可能会看？嗯。嗯。
อืม
嗯，
อืมมาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็มาฮออยู่นี่แล้วเนาะพี่น้อง มีทางทางเข้าอยู่นี่เด้อพี่น้องทางนี่ นี่ละเวที่เป่าฮักกูนี่เลย ฮักกูขอเออ มาลง จุยมาแวะตัวฮะ
一票，那个毛过来是哪里？
มาเลย ฮักกู นี่แม่ที่ปะ แต่แกคิดอยู่นะ มาเลย มาเจอ ไอ้ปอง มาแม่คุกเกกามาเนี่ยที่ปะ มันนัดตุ้งมือไฟทำจะแต่มามาเลย
那个是是让我我我去过对打不了嘞。
嗯。
那打进去了是吧？
มันที่ไฟทับปอแบบที่เลย
打打打打你们是弄的，你们这边。
อามีแจสาสุสี อืมพี่น้องตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำแล้วเนาะพี่น้อง นี่ ทางเข้าไปอีกอยู่นี่ประมาณ ห้าสิบหรือว่าร้อยกิโลเมตรเนาะที่เข้าไปได้นี่พี่น้อง นี่ทางนี้ก็แม่นทางเข้าได้เนาะพี่น้อง หมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่นี่ซื่อๆเนาะประมาณ สิบเมตรซื่อๆแล้วพี่น้องนี่นี่ มีทางอยู่นี่โอ้พี่น้องทาง
ปวดท้องแต่ก็ติด
หลายแล้ว แล้วเวลาที่เป่าเว อาแมว ช้ากูขอลากี้เจ้าเลย งอหากุมบอกแกเขารู้แล้วเลย งอช้ากุม จูตีลอยแม่หลังงอชิแม่ก็ตองเก่งกันจะเจ้าจุงจูพอไทยปิ้ง ปอหังงูนั่นเลย จูตีมันได้ยาวนะ จอเลย อืมปอแกเขารู้แล้วมือล้อลง ควายโดนนับท่าลง。